สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาเล่น map Camping 2นะคะ แคมปิ้งภาค2เป็น map แนว story นะคะทุกคน ว่าเราจะลองเข้าไปดูนะคะทุกคน แคม แล้วฝนจะเล่นได้หรือเปล่าเนี่ยฝน โอ๊ยติด แล้วฝนจะเล่นแบบนี้ได้หรือเปล่า มันคือ map story นะ
เพราะผมไม่น่าอยากเล่นหรอก ใช่อยาก
ฟ้าไม่ได้เล่นแบบใน story มานานเฉยๆฟ้าก็เลยมาเล่น
หนูก็อยากเล่น
เลือกเรือไหนดี โอ้ภาษาอะไรเนี่ยจืด ขึ้น เรือเร็ว ขึ้นเรือ ขึ้น โอ้โหขึ้นเรือนี้คนเดียวไม่ได้ปะ
ก็ได้ตามใจตัวเอง
ทำไมมีคนอยู่บนเรือเราน้อยจัง
อ้าวเข้าเกมหน่อยจะทุยเอ้ยอ้าว
จะให้การเล่นแบบ story ด้วยเหรอฝน
ไม่ใช่จะให้การเล่นแบบกินอาหารตามสีด้วย
อ๋อ ขึ้นเรือมันเราเยอะๆหน่อย เอาเรือเต็มแล้วหรอวะไปเลย
ได้ค่ะ 9 บาท
โอเคค่ะทุกคน แคมปิ้งภาค2ยินดีต้อนรับสู่เทล่าพาร์คฉัน park ranger แดเนียลโอ๊ย
เ
ไม่ฟังแล้ว
ปิด
อันนี้ภาค2นั่นนี่
ไม่อยากเล่นเหมือนเล่นเหรอ
ฟังไม่ได้เล่นแบบ story มานานนานๆทีจะได้เล่น
ไม่ถึง9ดิ
นี่เป็นที่ตั้งแคมป์ เสียงอะไรเนี่ย ขออภัยนะคะ เสียงไอติมมา
ตา
แดเนียลจะพาเราไปที่ห้องน้ำทุกคน เมื่อกี้ข้ามเสียงไอติมเฉย ห้องนำห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำโอ้ มันเล่นยากมากเลยทุกคน มันเลื่อนยากมากเลย เช็ดกระจกโทรศัพท์ก่อน นี่คือห้องน้ำรู้แล้วแดเนียล กระจกเป็นชนิดของสกปรกอ๋อกระจกนี่นะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ใครบุก ฆ่าตัวตายเฮ้ย
พี่ฟ้า
ว้าวโทษทีเราต้องมีปัญหาไฟฟ้าคุณไม่ต้อง กังวลพวกเรามัน มาช้าๆอ๋อ โอ้แดนเนี่ยอ้าว ทำไมฉันปูเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยว เช็ดกระจกโทรศัพท์ก่อนดีกว่า อะไร ไม่มีอารมณ์กิน มันสายแล้วมาแบ่ง กันไม่ใช่สิมาแบ่งกลุ่มหลับสองคนกันฉันจะเอา มันอ่านไม่ทันอ่ะดีด มา วันนี้มาเล่นเกมคนเดียวนะคะ เอาทำไมเราได้นอนที่แคมป์เนี่ยไม่เอาดีดโอ้เขาได้นอนที่แคมป์ จะมาแบ่งกลุ่มเหมือนแบบนี้เคยเล่นให้เราหนีจากฆาตกรมันจะมาให้ตรงเต็มมันจะมีฆาตกรมาส่วนคนที่อยู่ตรงนั้นต้องเข้าที่เดิม เพื่อนเต็มตัววิ่งเลยเพื่อนติด มันจะมีไอ้สัตว์ประหลาดตัวนึงมันจะมาไล่ฆ่าเรา แบบนั้นนั่นไงมาแล้ว วิ่งคนแรกเลยโอ๊ย ฆาตกรมาแล้ว โอ๊ยจะต้นไม้ เพื่อนช่วยด้วย เร็วเข้ากระท่อม โอ้ยเกือบไม่ทัน
อะไร
มันมีฆาตกรไล่ติดตามพี่ฟ้า
เหรอ
เฮ้ย ฉันคิดว่าเขาจากไป ใครนั่นใครน่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เราไม่รู้มันโจมตีเราที่เต็นท์แดเนียลอยู่ไหน เขาบอกว่าเขาต้องใช้ห้องน้ำเขาควรกลับมาใช่เอาไว้ โอ้ยไทยเนี่ยแปลไม่ได้เรื่องภาษาอังกฤษยังดีกว่านี้เลยดี ขอเอฟเพนเหรอ โอเค
เครื่องไฟฟ้าเป็นอะไร
มันลื่นจนมันเลี้ยวยากนะฝน เอ้ย พวกเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันได้ยินเสียงกรีดร้องคนบอกเรื่องที่น่ากลัวไม่ใช่อ่านไม่ทัน ไม่เราถูกโจมตีที่เต็นท์และวิ่งมาที่นี่ มีคนข้างนอก อย่าโง่ไปหน่อยเลย ฉันรู้ว่า นายแค่พยายามทำให้ฉันกลัวเราเป็นคนที่เดียวที่นี่ พวกคุณอาจจะแค่อยากได้นอนสักพัก ราตรีสวัสดิ์โอ้แดเนียลไม่เชื่อ เมื่อกี้มีเพื่อนเลือดลดเลยนะ เดเนียลเนี่ย ดูเหมือนว่าแดเนียลจะเอาไปที่เบาที่อย่าง <laughs> โอ้ยอย่างเบาๆโอ้ไปไม่ได้เรื่อง ไปหาเขากันเถอะ อันนี้แปลได้เรื่องฝนตะคาแหละทำไมฝนปวดขาติดโอ้ย ฝน เฮ้พวกใครตื่นเต้น โอ้ยแดเนียลพูดอะไรของตัวเองติด ฉันจะให้รางวัลแก่ทุกคน ให้รางวัลเพื่อ แดเนียลแดเนียล โชคดี เออโชคดีอยู่แล้ว เอามันเล่นยากอะทุกคน มันเป็นอะไรก็ไม่รู้โทรศัพท์หนู โทรศัพท์เล่นง่ายกว่าคอมเลยนะ
ก็ผมว่าทำนั่นง่ายกว่านะ
หรอ โทรศัพท์แค่ใช้มือเอง โอเคเริ่มเสียละ
เมื่อวานไม่เซ็นเอาปี
ก็มันเลื่อนยากอะฝนเขาก็ค่อยๆไปว่ามันจะตก มันเลื่อนยากอะ โทรศัพท์ฟ้าเป็นไรไม่รู้ โอ๊ะเอ๊ะของปอดนี่ จืด
เมื่อกี้คืออะไร
งำงำงำ
อะไรอ่ะ
กลางคืนใกล้เข้ามาถึงจะบอกแล้วนักหนาฮะแดเนียลจืด โหแดเนียลฉันไม่ค่อยอยากนอนที่แคมป์เลยอ่ะจืด
ทำไมไอ้มันนอนนี่นี่
โอ้ไม่ฝนตกแล้ว เขาไปข้างใน <laughs> อย่าบอกนะไฟที่เราจุดนะมันหมดอ่ะมันอันเนี้ยอย่าบอกนะแดเนียล แดเนียลนายทำอย่างนี้ทำไมติด ไฟมันน่าจะดับไปนะแดเนียล ไฟดับเลยนั่นน่ะ แน่นอนเลย เฮ้ย เนี่ย จะมาใช้เราใช่ไหมเดเนียลฉันเคยเล่นนะโอ้ภาษาอะไรนี่ติด
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้
ดูเหมือนว่าพายุจะทำลายไฟของเราจริง ค้นหาที่ตั้งแคมป์สำหรับไม้แห้งบางชนิดเราจะเริ่มใหม่ คุณแดงเหนียก มันค่อยแล้วมันจะมีกับดักนะ นี่แหละกับดัก
ทำไมเพื่อนหาเร็วจัง
ฟ้าเลือดไม่ลดเลยเนี่ย
ก็เพราะไอ้พยายามเพื่อนไงล่ะ
แดเนียล ทำได้ดีมาก ทำได้ดีมาก ที่ได้จุดไฟมาถ้าคุณจะขอตัวสักครู่ฉันต้องโอ้ยอ่านไม่ทัน แบบนี้เราสามารถยิงแดเนียลได้นะ ไม่รู้ว่าแบบภาคหนึ่งภาคสอง เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เอ๊ะ มันเป็นเสียง มันเป็นระเบิด วิ่งเพื่อชีวิตของคุณ ไม่น่ากระโดดเลย